อ่านี่คืออะไรเนี่ยบ้านหลังใหญ่อุ้ยเห็นเราด้วยเห็นไหมเพื่อนๆตรงทางอ่ะประตูอ้าวอะไรอ่ะรถขนส่งมาแล้ว moving truck นะครับหรือว่าเรากำลังจะย้ายบ้านกันหรือว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเราทุกคนนี่ครับโอ้โห ดูสิ แหม บ้านแบบใหญ่มากเลย คุณยายแครนนี่บอกนะครับโอ้โห ห้องนอนอยู่ข้างบนนะครับนี่ห้องนอนอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับครูบอดีบอกว่าเรามาย้ายกล่องกันเถอะครับไปเข้าบ้านใหม่นี่ย้ายกล่องอันนี้นะครับมาไว้ตรงนี้อ่ะช่วยกันย้ายกันนะครับจึงจึงจึงฟึบเอากล่องมาเอานี่เต็มแล้วนี่นา มาทางนี้แล้วจะตัดจะไปดูนี่อ่ะเอากล่องวางนะครับอ่ะหมดแล้วมั้งไม่ต้องช่วยแล้วเรียบร้อยชั้นบนมีอีกไหมน่าจะไม่มีแล้วมั้งอ๋อนี่ไงตรงนี้อีกเราก็วางไปเรื่อยๆอ่ะเอาอันนี้เต็มแล้ว <laughs> เดี๋ยวแล้วตรงนี้เอาไปไว้ไหนอ่ะหมดเวลาแล้วโอ้โหสุดยอดนี่ครับนี่คือการทำงานของพวกเรานะครับ tag team กันมากงานเยอะจังแต่ฉันชื่นชอบบ้านหลังใหม่เนี่ยนะฉันรักมันมากเลยสุดยอดพวกเราไปสนามเด็กเล่นข้างนอกกันเถอะนี่มีสนามเด็กเล่นด้วยนะเนี่ยโอ้โห จะหายไปไหนมีสไลเดอร์นี่มาเล่นอันนี้ดีกว่าคูบาดิดูแล้วจะไปไปขึ้นตรงข้ามกัน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมันเล่นฝั่งนู้นได้ไม่ใช่เหรอเนี่ยเห็นปะนี่เล่นตรงนี้ได้หรือว่าจะเล่นกับคุณยายก็ได้ตรงนี้นี่แล้วก็ตรงนี้ก็เล่นได้อ้าวอันนี้เวียนหัวนะครับ <laughs> ใครเคยเล่นบ้าง อันนี้มันจะเวียนหัวมากๆเลยเคยเล่นที่สนามเด็กเล่นนะครับโอ้แทบอ้วกเลยพวกเราอะเดี๋ยวนะประตูเหรอคืออะไรอ่ะชั้นบนยังไม่ได้สำรวจเลยเนี่ยข้างบนนี้เอ๊ะมีใครมาหน้าประตูคืออะไรอ่ะพิซซ่าอ่ะพิซซ่าเหรอเนี่ยเย่ อยากจะกินอยู่พอดีเลยพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าไปนั่งกันดีกว่านี่มานั่งกันเร็ว ฉันหิวแล้ว โอ้โห พิซซ่าถาดใหญ่มากๆอ่ะเอาแล้วทำไมนั่งคนเดียวดูเนี่ย <laughs> อ่ะรู้สึกว่าบ้านนี้จะมีกันแค่สี่คนนะครับอ่ะเริ่มกินได้เลยอ่ะหยิบขึ้นมากินนะครับปึ๊บนี่เอาทำไมหยิบมาเป็นชิ้นเล็กอ่ะอ่ะขอกินก่อนงอมงอมงอมพิซซ่านี่อร่อยมากเลยอ่ะงอมอร่อยไหมคุณยาย เอาอีกเอาอีก อิ่มอร่อย แหมนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไม่ส้วมแตก <laughs> อะไรเนี่ยส้วมหล่นออกมาพวกเราอย่าแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดูเหมือนว่าส้วมจะพังแล้วนะครับเออฉันเห็นแล้วล่ะแต่พวกเราสามารถไปซื้อส้วมใหม่ได้นะที่ข้างนอกนั้นจะมีร้านส้วมอยู่ดูสินี่ตรงหัวมุมถนนเลยบ้านใหม่นี่ดีเนาะมีที่ช้อปปิ้งอยู่ข้างนอกด้วยนี่ไงเราจะได้ส้วมใหม่กันแล้วเย่ มีห้างอยู่ใกล้ๆนะครับโอ้โห ดูสิตรงกระจกนี้มีส้วมเต็มเลย เจอแล้วอุ้ยส้วมทองคำแล้วตรงนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้มีส้วมแตกต่างกันมากมายเลยเยอะเหมือนกันนะครับใช่ส้วมเยอะมากๆเลยไม่รู้จะเอาอันไหนดีเนี่ยเอาสีทองเอาสีทองเอาสีทองเลยเหรออันเนี้ยมันไม่แพงเกินไปหรอแกนดี้เอาเอ๊ะเอาทำไมร้านปิดอ่ะ อย่าบอกนะว่า เอาเดี๋ยวทำไม skibidi เป็นอย่างนี้อ่ะไม่ ฉันจะไม่ได้โดนไล่ล่าเด็ดขาดโอ้ไม่ skibidi อย่ามากินฉันโอ้ไปตามรูดไป ไม่เพ่นเร็วแกรดี้เราต้องทำยังไงเนี่ยไม่มีอาวุธด้วยซ้ำไปโอ้โห นี่มัน skibidi Roblox ดิไหนเราต้องเออหลบในนี้เหรอตรงกลางนี่อะได้ไหมโอ้คูบอดี้โดนไล่ไปที่หลังพรมแล้วนี่ครับเอา ฉันจะเดินดีดเข้าไปโอ้โอ้ไม่นายเป็นใครอะ
ฉันชื่อ Cameraman ห้าสองแปด
Cameraman ห้าสองแปดพวกเราอยู่ที่ไหนกันครับก็ลงมาในส้วมไงคุณบอดี้เมื่อกี้
ที่นี่คืออาณาจักร Toilet พวกเรากำลังทำสงครามกันอยู่ ตอนนี้ Toilet กำลังจะยึดครองโลก
ฮะเจ้าพวกโถส้วมเนี่ยนะ
ถ้ามันทำสำเร็จแล้วก็โลกนี้จะเป็นภัยพิบัติอย่างแรง
แย่แล้วพวกเราต้องหยุดเขาโอ้โหแกรดี้เท่มากๆอะ
ไม่มีเวลาละ ไปเถอะ ตามฉันมา
ตาม Cameraman ไปนะครับห้าสองแปดปุ๊บกระโดดไปแบบชิวๆนี่อ่ะทางนี้ดีกว่าปึ๋งปึ๋งหล่อด้วย Cameraman โอ้โหนี่เราต้องมาแบบว่ามาร่วมแรงร่วมใจกับเจ้า Cameraman นะครับมากอบกู้โลกนี้ไว้ฟึบกระโดดดีจึงเอ้าทำไม Cameraman ไปฝั่งนู้นแล้ว <laughs> โอ้ไปเร็วจังนี่มาถึงแล้วเรียบร้อยเป็นยังไงล่ะมากันครบทีมนะครับแล้วก็ขึ้นบันไดนี่ไปเหรอ
อ่าพวกเราเต็มพร้อมนะ ข้างบนนี่วุ่นวายมากๆ
Cameraman บอกขึ้นบันไดไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเจออะไรทางข้างบนนี้ในโลกโถส้วม พวกเราขึ้นมาในเมืองแล้ว What the ว้าวนี่มันส้วมครองเมืองแล้วนี่นาอะไรเนี่ยหรือว่ามันกำลังจะครองเมืองอยู่
พวกเราต้องหยุดเขา
นี่ครับ Cameraman บอกนะครับเยอะมากๆแล้วเราจะหยุดยังไงเนี่ยแล้ว Cameraman มีตัวเดียวด้วยนะครับสงสัยต้องไปเรียก ที วี Man มาช่วยแล้วอย่างนี้นี่คือบริษัทโถส้วมพวกเราต้องไปที่นั่นนะครับ Let's go เดี๋ยวเราต้องหลบพวกนี้ใช่ไหมอ่ะสบายมากมีเวลาแค่สี่สิบกว่าวินะครับต้องหลบมันอ่ะหลบได้สบายเลยโอ้มี skibidi ตำรวจด้วยตรงนี้แต่ละตัวโหดสุดๆตาม Cameraman ไปนะครับทำไม Cameraman โดนแล้วไม่เป็นไรอ่ะ <laughs> ดูกระโดดข้ามไปเลย พวกเราห้ามโดนนะครับแต่ว่าเรามีเลือดไว้อยู่อ๋อนี่ไงตรงกลางมีส้วมทองคำอยู่ด้วยเนี่ยฉันมาถึงแล้วเด้อบริษัทส้วมแล้วก็เราต้องเข้าไปใช่ไหมไปเลยเข้ากันจึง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 เข้าไปดีกว่าเอา
Skibidi, skibidi,
Skibidi, skibidi. เอาไป Skibidi อีกแล้วเหรอเนี่ย Skibidi หุ่นยนต์ ไม่นะ นี่เอาบาซูก้าไปกิน โอ้โห ปล่อยหนามมาด้วย เดี๋ยวมีให้ซื้ออะไรเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux <laughs> damage คูณสองนะครับอ่ะไม่ใช้นะครับ ใช้แค่บาซูก้าก็เหลือเฟือโอ้ยยิงเลเซอร์มาอีก นี่แค่นี้ก็เหลือเฟือ นี่เหรอบอส สบายมากเลย <laughs> พวกเราจัดการเขาได้ ไม่น่าเชื่อ เป็นยังไงล่ะ พวกเราก็โหดใช้ได้นะเนี่ย นี่ครับ เราก็ขึ้นไปบนสุดนะครับ ของบริษัทโถส้วมกัน ไปกันดีกว่า let's go อ่ะ ข้างบนนะครับ เจ้าโถส้วมนี่ไง หรือนี่จะเป็นเจ้าตัวการเอากดสวิตช์อะไรอะ Hacking Camera มันกำลัง Hacking Camera เหรอเนี่ย แย่แล้วอย่าบอกนะว่านั่นไง โดนเต็มๆ เจ้า Cameraman ไม่นะ ไหนขอดูซิ เอ้า ดูไม่ได้ ไปแล้ว เอาเราเข้ามาในบริษัทแล้วทุกคน นี่ obby นี่นา เราต้องหยุดเจ้าปีศาจโถส้วมกันให้ได้ ใช่กรานี่ แล้วเราก็ออกไปจากที่นี่ มาจบเรื่องนี้กันดีกว่า นี่ครับ เราต้องขึ้นไปชั้นบนนะครับ ข้างบนดูซิว่าจะขึ้นยากไหมอ่ะ ไม่น่าจะยากมาก นี่ไง control room นะครับ อยู่ตรงนี้ เตรียมตัวฟึบกระโดด อ่ะ สบาย จึง จึง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ มีเวลาจำกัดด้วย อย่าโดนสีแดงก็พอ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ จึงฮึบกระโดด กระโดด นี่สบายมาก ขึ้นท่อตรงนี้ แล้วก็ท่ออันนี้อีก เออ แล้วก็อ่ามาฝั่งนี้ครูบาดีมาเร็ว ผมกำลังขึ้นไปอยู่ครับ เราต้องมากู้โลกกัน ในโลก gmod เราก็กู้โลก แล้วก็มากู้โลกในเอ่อโลก Roblox อีก <laughs> อ่ะกดไลค์ให้ต่อตอปิโดเป็นกำลังใจในการกู้โลกด้วยนะ เอาทำไมมาช้ากันจัง ฉันถึงการ เอ้า แกที่มาได้ไงเนี่ย เป็นผีสิงเหรอเนี่ย <laughs> โอ้ มาเร็วสุดๆ ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับ โดน hacking ไปแล้วเจ้าคาเมราพวกเรามาหยุดกันเถอะ เราออกไปจากที่นี่ จบเรื่องนี้กัน ใช่ เราก็เห็นด้วย เอ้า นั่นไง แง skibidi ดมดม yes yes มันไปแล้ว ฉันคิดว่ามันกลัวพวกเรา จริงเหรออ่ะแต่ไหนๆเราก็มาถึงที่ control room แล้ว เราต้องหยุดพวกเขา แต่นั่นมันทางออกนะ คุณยายแกรดี้ นั่นไง มันมีแบบทางกลับบ้านตรงนี้ เราจะได้กลับบ้านกัน เอ๊ะแล้วสงครามล่ะ พวกเราต้องจบมันต้องช่วยเหลือพวกมนุษย์นะ โอ้โห มีทางเลือก อีกคนก็อยากกลับบ้าน อีกคนก็อยากจะสงคราม งั้นเราสงครามแล้วกัน กดสงครามเร็ว Help end the war อ่ะ กดโหวตกันนะครับ เราต้องมาจบสงครามนะครับ จบเรื่องนี้กัน มาช่วยเจ้า cameraman กัน พวกเรา แกนี่บอกจะมาช่วยนะครับ น่าจะสวิตช์นี่แน่เลย อ่ะ แกนี่กดเร็ว จึง เรียบร้อย cameraman ยังไง เย้ หายไปแล้ว ช่วย cameraman ได้ โอ้โห เรานี่แบบสุดยอดจริงๆ เจ้า Cameraman เป็นไง
เฮ้กายฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกนายทำมันได้
เป็นไงล่ะ พวกเราเก่งไหมล่ะ พวกเราคือฮีโร่ Cameraman บอก
ขอบคุณมากๆเลยครับ
เย่เย่เย่ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง แกนี่บอก โอ้โห อะไรอ่ะ
ขอโทษนะ ฉันมีบางสิ่งบางอย่างต้องทำ
ทำอะไรอ่ะ Cameraman ไปที่สวิตช์เหรอ คืออะไรอ่ะ Cameraman กำลังกดสวิตช์เอ้ายึดครองโลก
ฮ่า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 
Cameraman ยึดครองโลก ไม่อือพลังคือเต่า เอ้า เปลี่ยนจากโถส้วมเป็น Cameraman อนุสาวรีย์ไม่ เราโดนหลอกเหรอเนี่ย นี่เราอยู่ในคุก ปล่อยพวกเราออกไปเดี๋ยวนี้นะ แกรนนี่บอก โอ้ อะไรเนี่ย โดนทรยศสงันน่ะ เราโดนหลอกใช้ เอา bad ending นะครับ <laughs> โอ้อย่าเลือกอันนี้นะครับ อย่าเลือกที่จะช่วยเอ่อเจ้า Cameraman นะครับ ให้เพื่อนๆกดเลือกอีกอันหนึ่งนะครับ <laughs> bye